สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านวันวันพี่น้อง มื้อนี้ครับพามา กิน KFC สั่ง KFC มาพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่า มันจะถูกปากบ่พี่น้อง มาครับมา ช่วงนี้ลดพิเศษครับ สั่ง KFC มากินนะครับเพื่อนๆ เป็นของขวัญกำลังใจให้ตนเองครับ แซ่บๆครับพี่น้อง มาเบิ่งมีหยังแน่พี่น้องเซนไฟ หนึ่งถุง จัดไปครับพี่น้องแซ่บๆ มีน้ำจิ้มครับ KFC รสพิเศษนะครับ อร่อย แซ่บๆครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศหนาวเย็นครับพี่น้องเอ้ย ซอสครับมีทั้งรสชาติเผ็ดทั้ง บ่เผ็ดนะครับ มาเดินมาชมบรรยากาศบนดาดฟ้าครับลมวิววิว มากิน KFC กันพี่น้อง ได้จักชิ้นครับพี่น้องไปเบิ้งครับ ราคาพิเศษนะครับ 299 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชิ้น สีสันพอได้ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กัน วันนี้แอดวันวันก็ พามากิน KFC ครับพี่น้องอะไร ไปหาผู้ใดไว้ก็ต้องขออภัยนะครับ ไปช้านิดนึง ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กัน จัดไปครับพี่น้อง ช่วงนี้หน้าหนาวครับ หา กับข้าวอุ่นท้องไว้ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเย็นๆกำลังจะมืดครับพี่น้อง แซ่บๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ได้มันเชื่อมอีกถ้วยครับพี่น้อง นี่มันเชื่อมนะครับแซ่บๆ แซ่บๆครับพี่น้อง ช่วงนี้ ต้องออกกำลังกายครับพี่น้อง รักษาสุขภาพทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ ไปครับพี่น้องไป มาครับมา แซ่บๆนำกัน จัดวันๆก็พยายามสรรหาคลิปนะครับเอามาฝากเพื่อนๆ ช่วงนี้คลิปก็ ลงหน่อยครับ ก็พยายาม จะลงให้เยอะๆ มาครับมา แซ่บๆครับพี่น้อง นานที่ครับนานที่ปีหน จะได้แซ่บๆคลิป กับบรรยากาศไก่ KFC หลายชิ้นครับพี่น้องอิ่มพอดีบ่น่าเหลือ จัดไปครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้ไปวัดครับ บ่ได้สรรหาคลิปมาฝากนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เข้ามารับชม ก่อนอื่นสำหรับค่ำคืนนี้ก็ไปครับพี่น้อง ไปกิน ไก่ KFC กันนำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆ มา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 ครับมา นี่ จัดวันๆยังบ่ได้อาบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนนี้กำลังมืด น่องไก่ครับเผ็ดๆแซ่บๆนำกัน ครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ กิน ไก่แทนข้าวครับพี่น้องบ่ต้องมีข้าว กินไก่อย่างเดียวแซ่บๆมาเด้อกินนำกัน มาครับทุกท่านครับแซ่บๆ กระดูกก็บ่ให้เหลือพี่น้อง กินหมดนี่ก็อ้วนพอดี อิ่มครับ อิ่ม สุดยอด แซ่บๆ ไก่ KFC ยังอีกหลายชิ้นครับพี่น้อง หมดแน่ๆ คืนนี้ หมด มาเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เป็นกำลังใจ เฟรนช์ฟรายยัดเข้าไป แซ่บๆ ครับพี่น้อง แซ่บหลายๆ แซ่บครับ แซ่บ โอ้ ไก่ชิ้นบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ไก่ชิ้นบักใหญ่ก็กินเข้าไปครับพี่น้อง บ่อ้วนมื้อนี้สิไปอ้วนมื้อใด ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามารับชม มื้อนี้ @wanwan มากินไก่ KFC แซ่บๆ ครับ นั่งกินโดนพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากชมคลิปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ